สวัสดีครับพบกับเจนเจอนะครับ เข้าเกมมาตอน 4 โมงเย็นนะครับเรียกได้ว่าเซิร์ฟเปิดได้ตรงตามเวลานะครับคือจริงๆเนี่ยเขาแอบเลื่อนตั้งแต่กำหนดการแรกเริ่มเลยนะคือจริงๆต้องเปิดบ่าย2นะครับก็เลื่อนไปล่วงหน้าเลยนะครับเป็น4 โมงเย็นอ่ะสุดท้ายก็เปิด4 โมงเย็นตรงตามเวลานะครับอ่ะเข้าเกมมานะครับก็เข้าสู่เทศกาลครบรอบ7 ปีเกม Line Rangers นะครับก็เรียกได้ว่าก้าวเข้าสู่ปีที่ 8 กันแล้วนะในส่วนของ Ranger นะครับก็ได้แอบบอกไปในคลิปนะครับเมื่อวานได้แอบบอกไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็ช่วงอัปเดตเนี่ยก็แจ้งไปที่เพจ Facebook TKrangers Game Zone ครับว่าตัวละครนะครับจะมีมาทั้งหมด 4 ตัวนะครับก็มารวดเดียวเลยนะบราวโคนี่แซลลี่แล้วก็มูนนะครับธาตุแสงธาตุมืดตัวใหม่เป็นบราวกับโคนี่นะครับคือบราวเนี่ยเคยออกมาแล้วเป็นธาตุมืดบราวสกุโยมินะครับรอบนี้ก็เลยสลับเป็นแสงบ้างครับส่วนโคนี่เนี่ยอามาเทสึเป็นแสงนะครับแล้วก็มีโคนี่บินด้วยนะที่เป็นแสงนะครับรอบนี้โคนี่ก็เลยเป็นตัวธาตุมืดนะครับส่วนของซัลลี่โอ้โหอันนี้ลุ้นกันเลยดีกว่าว่ามันจะเก่งสักแค่ไหนครับส่วนมูนมีร่าง7ดาวอันนี้ฟันธงเอาไว้ก่อนเลยนะว่ากากแน่นอนนะแล้วก็จะกลายเป็นตัวเกลือในอนาคตนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าเข้าเกมมาตัวเกมจะแจกอะไรบ้างนะครับรอบนี้ก็มีกาชา special นะครับเหมือนกับตอน5 ปีกับ6 ปีนะ ก็ คงได้ลุ้นนะครับ Ranger ตัวที่ใช้งานได้ดีโอ้ยเมื่อกี้เห็นแวบๆแล้วนะเห็นแวบๆแล้วนะครับตัวละครนะครับน่าจะตามปกเมื่อกี้เลยนะ ลักษณะของการออกแบบครับนี่ส่วนธีมของ Ranger มีคนทายถูกนะเพราะว่า ตอนกิจกรรมอุ่นเครื่องเนี่ยเขามีรูปเป็นแนวคาสิโนนะครับ Ranger รอบนี้ก็จะเป็นธีมของคาสิโนนี่ตามนี้เลยนะเห็นแล้วนะบราวน์นะครับคือตัวนี้นะเป็นบราวน์ธาตุแสงนะครับโอ้สีนี่ได้เลยนะโอ้โหโคนี่น่ารักมากครับแล้วก็เป็นธาตุมืดด้วยโอ้โหน่าสนใจมากนะแซลลี่จะเก่งหรือเปล่ามูนจะกากจริงไหมโอ้โหมาลุ้นกันเลยดีกว่า นี่ครับในส่วนของ Ranger ฉลองครบรอบ7 ปีนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเขามีกิจกรรมมานะ ก็เดี๋ยวไปดูกันที่หลังแล้วกันนะเอาวันนี้มาเปิด Ranger ดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า Ranger นะครับจะมีความเก่งกาจสักแค่ไหนนี่4ตัวตามนี้เลยนะ โอเคโอ้โหรอบนี้มีการันตีด้วยนะเดี๋ยวนะรอบนี้ไม่ใช่ collabo Ranger นะครับทำไมถึงมีภารกิจได้รับ collabo Ranger นะครับอ่ะก็ถือว่าดีนะครับเปิด7รอบ 2,100 ruby นะครับก็ลุ้นมา1ตัวนะก็การันตีตัวมูล7ดาว <laughs> ไม่ใช่ลุ้นกันเอานะ1จาก4นะครับ เปิด15รอบก็ยังต้องลุ้นอีกนะโอ้โหต้องเปิดถึง30รอบนะครับถึงจะไปได้แสงมืดอันนี้ก็ยังโอเคหน่อยสายเติมที่เขาแบบว่า เติมไปถึงอ่ะเขาจะได้แบบได้กันแน่ๆนะครับส่วนผมนี่ไม่ถึงแน่ๆนะ คือลุ้นกันเอาครับ ว่ามันจะมาหรือเปล่า buff Ranger นะครับโอ้โหเป็นรถแร่นะครับ30 เปอร์แล้วก็ลด cooldown Ranger 30 เปอร์นะครับอันนี้ตามนี้เลยนะบราวน์นะครับนักมายากลเป็นธาตุแสงนะครับแล้วก็โคนี่นักพนันมือโปรเป็นธาตุมืดนะ เฮ้ยเซลลี่เป็นตัวบิน เซลลี่เป็นตัวบิน อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนิดนึง โอเคลุ้นระทึกแล้วนะคือรอบนี้นะครับภารกิจของผมเนี่ยใน ID 1 กับ ID 4 เนี่ยก็จะลุ้นนะครับว่า Ranger เนี่ยมันจะเก่งในระดับไหนเพราะว่ามีกบม่วงครบ20 ตัวแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาขอดูแสงมืดก่อนดีกว่านะ โคนี่นักพนันมือโปรธาตุมืดนะครับ เป็นสายไหวพริบแล้วก็มาแล้วครับทางความสามารถแร่หนืดนะครับอ่ะแร่หนืดเพราะว่ามันจะทำให้แร่เนี่ยวิ่งช้าลงเรื่อยๆนะผมก็จะเรียกว่า combo แร่หนืดนะครับแล้วก็ความสามารถ last attack นะครับความสามารถอันนี้เนี่ยตอนนี้มีการปรับแล้วนะ bug เนี่ยที่เวลาเจอเปลี่ยนร่างแล้วตายเนี่ยมันจะกลายเป็นวิญญาณตอนนี้มีอยู่บ้างนะครับแต่ว่านิดหน่อยเท่านั้นนะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับที่มันจะ ขึ้นมาแบบเพียบเลยนะครับ เป็นสายไหวพริบธาตุมืดนะครับยืนตำแหน่งใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเคลื่อนที่ก็ใช้ได้นะครับความเร็วในการโจมตีก็ใช้ได้ แร่ธาตุใช้เยอะนิดนึงอ่ะปล่อยตัวนี้ยังได้อยู่นะเอ้ยถือว่าปล่อยตัวไวไหมเนี่ย เป็นธาตุมืดปล่อย11วิโอ้โห นี่คือจะย้อนรอย เหมือนแบบยุคโคนี่อามาเทสึกับบราวสกุโยมิหรือเปล่านะ อ่ะ skill หนึ่งอันนี้ฟันธง 100% เลยว่าน่าจะ buff หน้าป้อมนะครับเพิ่มพลังโจมตีความแม่นยำแล้วก็ความแม่นยำ skill เฮ้ยอันนี้โอเคอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าจะได้ทั้งทางให้การบินเนี่ยตีตัวบินแม่นๆนะครับแล้วก็ ตัวภาคพื้นเนี่ยแม่นยำ skill นะครับ skill 2ครับเป็นอัญเชิญเป็นการสร้าง summon อีกแล้วคือการสร้าง summon เนี่ยเวลาที่มันออกมาใหม่ๆบอกเลยว่ามันจะโหดมากๆเลยนะแต่พอระยะเวลาผ่านไปแป๊บเดียวไม่นานอ่ะแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะมันก็จะมีการปรับแล้วนะครับเอ้ยแต่ว่ามี stun อะทะลุอมตะด้วยโอ้โหตัวนี้เป็นตัวป่วนนะ อ่ะใช้เวล140ก็พอตัวแบบนี้ผมไม่ค่อยอยากจะปั้น max ครับผมก็ถ้าเปิดได้นะก็เวล140นะครับ น่าสนใจครับบราวน์นะครับเป็นสายพลังธาตุแสง เหมือนกันเลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าย้อน อดีตหรือเปล่าเนี่ยความสามารถ Last Attack นะครับแล้วก็ความสามารถ Hyper อันนี้เป็นขัดขวางการสร้างกองทัพศัตรูเฮ้ยไม่เหมือนกันแล้วนะ เฮ้ยผมอยากได้ตัวนี้โอเคเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงโอ้โหแต่ล่าใช้แบบอย่างเยอะเลยนะ ยืนจุด90ครับเป็นตัวชนใกล้ได้อ่ะเคลื่อนที่ใช้ได้ความเร็วในการโจมตีใช้ได้นะอุ้ย cooldown Ranger น้อยด้วยโอ้แต่แร่ธาตุอ่ะไม่เป็นไรยุคนี้เนี่ยถ้าเกิดมีเกียร์ดีๆก็ใส่เกียร์รถแรก combo กันสบายๆนะครับ Damage ทะลุแล้วก็กระเด็น <laughs> ไม่เหมือนมูนเบสบอลแล้วนะตัวนั้นไม่ทะลุปุ๊บเนี่ยการใช้งานนี่แบบว่าโหกลายเป็นตัวทั่วๆไปเลยนะครับ damage ถือว่าหนักนะทะลุแล้วก็กระเด็นครับก็ต้องมารอดูว่า cooldown เขาจะต่ำแค่ไหนนะครับแล้วก็ skill จะกว้างแค่ไหนคิดว่าน่าจะ cooldown ปกติละแต่คิดว่า skill น่าจะกว้างนะครับ skill นี้ก็ฟันธง 100% ว่าน่าจะ buff หน้าป้อมนะเกราะเลือดต้าน skill heal เลือดนะครับเฮ้ยน่าสนใจอยู่ไม่น้อยนะ เพราะว่าจะเป็นตัวแบบเหมือนกับโคนี่อามาสึนะครับจะเป็นตัวประมาณนี้เลยแล้วก็ปล่อยออกมาถึกๆนะครับแล้วก็ติด combo เฮ้ยผมอยากได้ตัวนี้แล้วล่ะ บราไอ้มูนนะครับติด cri เพิ่มค่าความเสียหาย cri อะไรเนี่ย damage พิษนะครับลดลบหลีกเปลี่ยนธาตุ อ่ะ ตามนี้นะ ซารี่ดีเลอร์ปีศาจ โอ้โหยืนบนรูเล็ตเลยนะโอ้โหเป็นตัวบินสายไหวพริบบินอะไรเนี่ยแล้วมันจะตีป้อมยังไงโอ้โหตัวนี้น่าสนใจนะว่าเป็นสายไหวพริบเนี่ยเขาจะตีป้อมยังไงนะครับความสามารถ hyper โหเสียดายความสามารถ hyper นี่น่าจะเป็นพวก combo แร่หนืดหรือปล่อยตัวหนืดนะน่าจะดีกว่านี้นะ damage ยกเลิกผลลัพธ์ buff นะครับแล้วก็เป็น buff ทั่วไปเฮ้ยน่าสนใจอยู่ น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะโอเคไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่า Ranger ค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียว เอาไงดีเปิดด้วย ruby ไปเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ขอหน่อยเถอะ อาจจะยังไม่เปิดตั๋วนะเดี๋ยวผมอาจจะรอดูว่าเขาจะมีการเพิ่มโอกาสเป็นพิเศษหรือเปล่าคิดว่าน่าจะมีนะเพราะว่าเขามาทีเดียวหมดเลยนะครับโอ้โหตกใจมากบราวบอเตอร์โบส เกากึกย่อยทิ้งนะครับบราวอีกแล้วโอ้โหจะเรียกบราวมากันเต็มไปหมดหรือเปล่า ต้องรอลุ้นนะตัวนี้ก็ถือว่ากากนะครับบราวตัวนี้นะ ย่อยทิ้งได้ก็ได้นะฮึบ อ่ะเจ็ดดาวมาแล้ว ตาม step นะครับ เฮ้ยมาซะหน่อยเถอะ โอ้โห ผมมีตัวนี้ยังเนี่ยตัวกันบินตัวนี้ถือว่าเป็นตัวกันบินที่อ่อนที่สุดอ่ะผมมองแบบนั้นเลยนะ อ่ะก็ตีบวกเอา ruby ไปแล้วกันนะครับ โอ้โหนี่คือเขาเอาตัวกันบินมาเพราะว่ามีตัวบินไหมเนี่ย เฮ้ยรอบแรกผ่านไป กระบวนการ7ดาว เต็มไปหมดเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะลองสลับเปิดแบบนี้ดีกว่านะ เผื่อจะโชคดีกับเขาบ้างนะครับ เอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยใจเย็นๆเพื่อนอย่าเพิ่งมาหมุนตอนนี้อย่าเพิ่งมาหมุนตอนนี้ อ่ะเซิร์ฟเน่าหรือเน็ตเน่าก็ไม่รู้นะ โอเคลองมาเปิดกันด้วยตั๋วต่อกันสักนิดนึงว่าจะมาไหม อึบเราจะกดต้นย่อนมาเลยฮึบโอ้โหเป็นตัวเก่า แซลลี่นะครับ เฮ้ยเราจะเอาตัวใหม่ ตัวใหม่มาหน่อยเถอะ อยากได้บราวน์นะครับคือได้มาผมก็คงจะต้อง test ก่อนนะเพราะผมเนี่ยเอาจริงๆนะส่วนตัวอยากได้เจสสิก้าแสงมากกว่านะครับเพราะว่ามีโคนี่อมาเทสึแล้วนะครับคือมันเป็นทางถึกเหมือนกันนะกลัวมันจะทับทางนะครับโอ้โหบราวน์นี่รู้สึกว่า จะให้บราวน์เต็มไปหมดเลยนะทั้งบราวน์ทั้งโคนี่เริ่มมาหมดเลยนะ เฮ้ยดึงแสงมืดมาหน่อยโอ้โหเริ่มเป็นมูลละ ฮึบ เซลลี่มาอีกแล้วโอ้โหดาวินชีเพิ่งจะรีวิวไว้นะว่ามันยังโหดอยู่นะครับ ลาลี่ตะบองเพชรเก็บสะสมไปเรื่อยๆ ฮึบโอ้โหพีโก้ยุคเก่าไปแล้วนะย่อยทิ้งนะครับ มายังมายัง โอ้โหแมวกวัก ย่อยทิ้งครับ โอเคจบเรียบร้อย อ่ะเปิดตั๋วตามมา สุดท้ายก็ต้องเปิดนะ อ่ะไม่เป็นไรครับรอบนี้มีการันตีไปลุ้นกันเอาว่าเราจะโชคดี หรือเปล่าฮึบโคนี่มิโกโอ้โห เก่าแล้วนะเคยเก่งครับตัวนี้เคยเก่งนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วนะถ้าจะเล่นก็เป็นลีกที่ไม่สูงมากนักนะครับ อ่ะเปิดด้วยรูบี้ รอบสุดท้ายขอหน่อยเถอะยังไม่มาสักตัวนึงเลยเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับตู้กาชา อาริสคาร์ลอฟ ฮึบพีโก้อีกแล้วโอ้โหบอกมันตกยุคนี่ มาเลยนะแดเนียลครับ มาตลอดครับตัวพวกนี้นะ โอ้โหเอาละผมว่าไม่ได้ละ ไปลุ้นไอดีอื่นดีกว่านะ โอ้รอบนี้ไอดีหลักครับจบ เรียบร้อยโอ้โหมาอีกแล้วนะมูลมาเต็มไปหมดเลยครับการบิน เปิดด้วยตั๋วอีก3รอบ โอ้โหตัวใหม่ยังไม่มาสักตัวเลยอ่ะ ได้แซลลี่บินก็ยังดีนะจะได้ทดสอบดูนะครับว่าไหวพริบบินเนี่ยเขาเอาไว้ตีอะไรกันเนี่ยเอาไว้ตีป้อมมันจะตีป้อมได้เหรอหรือว่าตัวเกมเขาจะปรับให้ไหวพริบตีป้อมได้หรือจะปรับแค่เฉพาะว่า ตัวไหวพริบที่เป็นตัวบินให้ตีป้อมได้เขาสามารถปรับได้นะตัวเกมปรับได้นะครับ อย่างเช่นตัวบินนะครับไม่สามารถที่จะคลิป้อมได้ประมาณนี้เขาก็จำกัดค่าได้อยู่เหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องรอดูครับเขาอาจจะทำให้ สายไหวพริบเนี่ยบินตีป้อมได้นะ แต่ต้องมีมาทดสอบก่อนนะ โอ้โหจบครับ อ่ะรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายของไอดีหลัก คำสาปยังคงแข็งแกร่งอยู่เหมือนเคย อ่ะรอบนี้ถือว่าแสงมืดค่อนข้างจะเจ๋งนะครับโคนี่นี่เป็นทางป่วนดีๆแน่นอนล่ะโอ้โหโยมิ7ดาว มาทำไมเนี่ย อ่ะจบแล้วครับก็เดี๋ยวรอเก็บสะสมรูบี้เปิดกันใหม่นะอะไรเนี่ยอันนี้คือปิดอีกแล้วเนี่ย โอ้โหดีนะคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขามาปิดเซิร์ฟกันตอนนี้เลยเนี่ยนะ อ่ะโอเคใครเปิดกาชาขอให้โชคดีด้วยกันนะไม่เกลืออย่างไอดีหลักนะครับเอานี้ประมาณนี้ด้วยกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ